จ้าพี่น้องมื้อนี้แม่วาสิเฮ็ดหมูสามชั้นทอดกรอบจ้ะพี่น้องหรือหมูกรอบเลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเอามาต้มก่อนจ้ะเนี่ย เดี๋ยวเป็นนะเนี่ยแม่วาตัดบ่เฮ็ดชิ้นใหญ่จ้ะเพราะว่าเตาอบแม่วาน้อยจ้ะเดี๋ยวจะไปอบอีกต้มแล้วจ้า ค่ะต้มก่อน จ้าแม่วาทอดหมูกรอบจ้าพี่น้อง ทอดหมูกรอบจ้ะพี่น้อง จับเองสิใส่แน่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวกลับก่อน ทอดหมูกรอบจ้า แม่มาอบมาก่อนเด้อพี่น้อง อบมาก่อนจ้าเดี๋ยวค่อยมาทอด จ้า จ้ะพี่น้องมันจะแซ่บบ่พี่น้องกรอบๆจ้าเดี๋ยวแม่วาจะไปทอดเดี๋ยวเอาไปผัดจ้ะพี่น้อง สิเอาไปผัดใส่ คะน้าจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมากินนำกันเด้อพี่น้องหอมหอมจ้า นี่จ้ะงามนะคะ เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วจ้ะพี่น้องได้แล้วจ้า หมูกรอบทอดแล้วจ้าพี่น้องเดี๋ยวแม่วาสิหั่นเฮ็ดหมูคะน้าหมูกรอบจ้า มากินนำกันแซ่บๆจ้า เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวหั่นหมูกรอบเบิ่งพี่น้อง กรอบปานใด โอ้โห กรอบแห้งพี่น้อง โอ้โห มีดบ่ค่อยคมจ้ะพี่น้อง หวายขอแตก
กรอบมาก น่าทานสุดๆ ว้าว
จ้าเตรียมคะน้าเลยพี่น้องลอกแล้วจ้าหั่นเลยจ้า หั่นคะน้าเลยจ้า หั่นเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวสิเตรียมตัว ผัดแล้วจ้า มีคะน้า หมูกรอบจ้ะพี่น้องเดี๋ยวพริกกระเทียมจ้า จ้าเดี๋ยวผัดให้ดูจ้า จ้าหมูกรอบลงก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผ่อนไฟเบาๆก่อนนะคะ ลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวผ่อนไฟแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวตามด้วยพริก กระเทียม ใส่บ่ค่อยเผ็ดหรอกพี่น้อง ต้องเผ็ดมากบ้านไม่ค่อยกินเผ็ดมาก ผัดให้แฟนกับลูก เดี๋ยวคะน้าลงผัดก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยปรุงเนาะ ผัดคะน้าก่อน
ใช่ผัดคะน้าให้นิ่มๆก่อน มันจะได้ไม่เหนียวจ้า
จ้ะพี่น้องเนี่ยแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแม่วาปรุงไปเลยก็ได้
อืม รสชาติการปรุงก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
เดี๋ยวใส่น้ำตาลไปก่อน ซอส แม็กกี้นิดหน่อยนะพี่น้อง ซอสฝาเขียวจ้ะ จะแห้งเดี๋ยวใส่น้ำไปก่อนดีกว่า
โอ้โห
ไอ้ซีอิ๊วขาวจ้า น้ำมันหอยใส่ไปเลยแล้วก็ผัดทีเดียว ทุกคนรวมกัน ซีอิ๊วดำหน่อยสีสันให้สวยงาม ไม่ใส่เยอะ คนเลยจ้า
คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย
โอ้โหเนี่ยสีสัน หอมแล้วพี่น้องหอมเลยจ้า
เดี๋ยวมารอทานกันนะคะ
จ้าทอดผัดเสร็จแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้าอร่อยมากหอม เนี่ยค่ะ หอมมากๆเลย เทเลย เต็มจานเลยจ้า
จานพูนๆเลยจ้า
จ้าพี่น้องเนี่ยจัดใส่จานเรียบร้อยจ้าวันนี้กินคู่กับ ไข่ดาวจ้า วันนี้ไม่ได้กินให้ดูนะทำให้ดูเฉยๆจ้า ทำนี่เลยจ้า น่ากินมากๆเมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยมากๆเลย